สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ผักหวานป่ายอดสีทองนะครับกำลังแตกยอดนะครับ เป็นฤดูกาลการเก็บยอดผักหวานนะครับสำหรับใครที่ปลูกผักหวานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะเริ่มแตกยอดเยอะนะครับ ต้นนี้ก็ปลูกไว้ข้างบ้านนะครับผมเป็นผักหวานป่าสายพันธุ์ที่ให้แตกยอดเยอะนะครับ แตกยอด เยอะมากๆเลยนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ยอดฮิตนะครับเรียกว่าผักหวานป่าสีทองนะครับสำหรับวันนี้นะครับทางเพจของเราก็มีต้นพันธุ์นะครับ มาแบ่งปันเพื่อนๆชาวเกษตรนะครับ ที่สนใจอยากปลูกผักหวานป่าสีทองนะครับ หรือเพื่อนๆชาวสวนชาวไร่นะครับที่ สนใจและก็ชอบที่จะทานในรสชาติของผักหวานป่าสีทองนะครับ วันนี้ทางเพจของเรานะครับ มีต้นพันธุ์สวยๆมาจัดจำหน่ายนะครับ สำหรับต้นพันธุ์ผักหวานของเรานะครับหนึ่งถุงจะมีผักหวาน 2 ต้น แล้วก็มีพี่เลี้ยงเป็นลำไย1ต้นนะครับ พี่เลี้ยงนี่เราจะตัดแต่งอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ให้เขาโตเร็วเกินกว่าผักหวานนะครับผักหวานเป็นพืช ที่ต้องอาศัยพืชข้างเคียงนะครับ เพราะว่ารากเขาจะเหมือนกับ กาฝากนะครับ ที่ต้องอาศัยพืชข้างเคียงในการเจริญเติบโตนะครับ ถ้าปลูกเฉพาะต้นผักหวานเดี่ยวๆนะครับ เขาจะโตได้ช้าหรืออาจจะไม่โตเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับทางเพจทางสวนของเรานะครับ จึงนำต้นพันธุ์ที่ มีพี่เลี้ยงมาให้ด้วยแล้วนะครับ พร้อมปลูกเลยนะครับผมสำหรับชุดโปรโมชั่นนะครับ เราจัดชุดส่งนะครับ ตั้งแต่ชุด 10 ต้นขึ้นไปนะครับผม มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ สามารถอ่านรายละเอียดใน วิดีโอได้นะครับผมสำหรับ แพ็กเกจราคานะครับโปรโมชั่นทุกโปรโมชั่นนะครับ เราจัดส่งฟรีนะครับผมหรือสามารถโทรสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่แจ้งไว้หน้าเพจ และก็หน้าคลิปวิดีโอนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ